พระพุทธเจ้า500ชาติเนี่ยเป็นหมายความว่า พระองค์เทศให้พระฟังเวลาท่านจะสอนเรื่องธรรมะพระธรรมวินัยอะไรต่างๆเนี่ย ท่านก็ยกตัวอย่างอดีตชาติของตัวท่านก่อนที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้า นะอันนั้นเป็นเรื่องที่จากปากพระพุทธองค์เลย นะ วันนี้ก็เรื่อง นกกานะอีกานั่นแหละ ยอมสละชีวิต ในนครแห่งหนึ่งมีกาสองสามีภรรยาผัวเมียแหละคู่หนึ่งที่รักกันอย่างมาก พญากาสุปัตและนาง กาสุปัสสา ที่มีความรักใคร่กลมเกลียวกันมากแล้วได้ช่วยกันปกครองฝูงกาซึ่งมีจำนวนถึง 80,000 ตัว ได้เป็นอย่างดี ต่อมานางกาสุภัทผา บินไปใกล้โรงครัวของนครพาราณสี แล้วได้กินอาหารที่ปรุงแต่งหอมหวานชวนชิม เหลือเกิน จึงมีอาการอยากกินมากประกอบกับการที่ตนแพ้ท้องอยู่ด้วย จึงบอกพญากาสุปัตว่า ถ้าตนไม่ได้กินอาหารวันนี้อาจจะถึงกับต้องเสียชีวิตก็เป็นได้ พญากาสุปัตจึงคิดหาวิธีต่างๆมีเสนาบดีคนหนึ่งเสนาบดีนี่ของกานะ กาเนี่ย ชื่อกาสุ มุขะ รับอาสาจัดการให้ ต่อมาจึงมีการประชุม กันเพื่อปรึกษาและดำเนินเรื่องดังกล่าว ส่วนตัว สุมุขะ นะ เองเกาะอยู่ด้านบนของโรงครัว และพวกอีก8ตัว ถึงเวลาพ่อครัวนำอาหารไปถวายพระราชา ถึงพระลานหลวง กาสุมุขะ ก็ให้สัญญาณกับพวกของตนบินลงไปทำลายพ่อครัว เพื่อนำอาหารไปให้นางกาสุปัสสา ทำให้พ่อครัวตกใจมากจึงต้องทิ้งอาหารหนีไป ครั้นนั้นพระราชาเสด็จมาเห็นเข้าจึงรับสั่งให้จับกามาให้ได้ พระราชาตรัสถามกาสุมุขะว่า คือกาที่ถูกจับได้ก็คือตัวกาสุมุขะเสนาบดีนั่นเอง เสนาบดีกานะ เจ้ามีจุดประสงค์อย่างไรถึงทำแบบนี้ กาสุมุขะทูลว่าข้าพเจ้าเป็นเสนาบดีของกาของพญากาสุปัต ภริยาของพญากาเกิดอาการแพ้ท้องเกิดอยากกินอาหารในโรงครัวของพระองค์ ข้าพเจ้าจึงเสียสละชีวิตเพื่อนำอาหารไปให้ บัดนี้คงได้กินอิ่มหนำสำราญแล้วหมายความว่าลูกน้อง8ตัวน่ะบินเอาอาหารไปให้แล้ว ส่วนตัวเองก็ถูกจับ นี่คือพระประสงค์ของข้าพระองค์ พระราชาทรงสดับเช่นนั้นก็ตรัสชมเชยว่าเจ้าเป็นแค่สัตว์เจ้ายังคิดสละชีวิตเพื่อนายได้ ส่วนเราเป็นกษัตริย์แท้ๆยังไม่เห็นใครยอมสละชีวิตให้เลย เจ้าช่างเป็นนกที่เสียสละจริงๆ ต่อมาพระราชาได้ทรงจัดให้เมืองพาราณสีเป็นเขตอภัยทานแก่สัตว์ทุกชนิด และจัดให้มีการเลี้ยงอาหารพวกกาเสมอไป ส่วนพระองค์ก็รักษาศีลอยู่เป็นประจำนะ เรื่องคือเท่านี้ เขาก็มีว่า ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าลูกน้องที่ดีต้องเสียสละเพื่อเจ้านาย ได้จึงจะเป็นลูกน้องที่ดี แต่การว่าเสียสละคือเจ้านายต้องดีด้วย พญากาก็สามีภรรยาก็ปกครองถึง 80,000 คนก็ปกครองได้ดี นะไม่ใช่ว่าเราเป็นหนี้บุญคุณใครต้องชดใช้จะดีไม่ดีมันจะโกงไม่โกงมันจะ สีขาวสีดำอะไรพวกนี้คุณจะใช้นิทานเรื่องนี้ไปประกอบ